โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone โฟร์ Extreme กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต patch ประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ ว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ก็อันแรกเลยก็เป็นอัปเดตทีมแผนที่ใหม่ฮาโลวีนอีกลอยกระทงเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมอีกทีหนึ่งเนาะ ปรับไอเทม drop ใหม่ใน Matchmaking อือหือ ปรับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี แก๊งบัฟที่ผู้เล่นได้รับจาก Daily Quest อัปเดตอาเขตพิเศษฮาโลวีนไม่สามารถไปต่อได้ก็คือไม่มีดันโจ๊กเนาะ เป็นดันใหม่ นี่สามารถเข้าได้ที่เมืองจีนนะครับ อยู่ตรงหน้าพุเนาะ อืม ก็ซื้อตั๋วได้ที่ เอ็น พี ซี Yuki นะ และที่ เอ็น พี ซี หมิงหมิง ก็จะเป็นอันนี้ บัตรละแสนห้าเนาะ แล้วก็ไอเทมที่สามารถหาได้จากบอสฮาโลวีนที่ drop จากบอสก็คือนี่ พวกฉายานะครับ status ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็มีไม้กวาด ไม้กวาดอันนี้คือสเก็ตบอร์ดนั่นแหละ วิ่งเร็ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เป็นอันนี้ไว้สุ่มนะครับ อ่า ไอเทมที่ drop จากดันก็จะมีพวกตัวอักษรนะครับ นี่ ตามหาตัวอักษรพวกนี้ นี่ อันนี้คือไม้กวาด แล้วก็จะเป็นอัปเดตสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ เลเวล นี่ status ก็ประมาณนี้เลยครับ อัปเดตสวรรค์ใหม่ อัปเดตแรกไอเทมที่จะที่ เอ็น พี ซี ไอคอน นี่ เป็นอันนี้คือฉายานะครับ ฉายานี้บวกวิ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็สวรรค์ใหม่ แลกได้ที่ตัวละครตรงนี้นะครับ ในเมืองวี แล้วก็ไอเทมใน Halloween Hunter Box ก็จะเป็นนี่ ชุด Hunter ระดับ Ultimate นะครับ status ก็ประมาณนี้เลย เป็นสายถึกเนาะ อ่าฮะ ไอเทมใน Pumpkin Egg จะมีประมาณนี้ครับ อือฮึแล้วก็ปรับ balance matchmaking ลดเวลาต่อแมตช์จาก ห้า นาทีเหลือ สาม นาทีนะครับ ปรับให้ไม่สามารถใช้งานท่า E Special จากแปลงร่างบอสได้ อ่ะฮะ ปรับ Max เอช พี เหลือสูงสุด สามพัน ปิดการใช้งานไอเทม เบิร์ด กิจกรรมออนไลน์สะสมชั่วโมง Playday แจกฮาโลวีนคูปอง อ่ะฮะ ได้ตั้งแต่ สอง ชั่วโมงขึ้นไปถึง ห้า ชั่วโมงเนาะ จะเป็นการสุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลย โอเค แผนที่ใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะพาไปดูว่าตัวแรกมีอะไรกันบ้างเนาะ แล้วก็ตอนนี้มีแจก มีแจกสวรรค์อยู่นะครับ ไม่ใช่แจกสวรรค์สิ แจกคูปอง สี่ร้อย คูปองนะครับ อย่าลืมล็อกอินเข้ามารับกันด้วยนะ มันจะอยู่ในซองของขวัญเราเลยนะ มันจะอยู่ในนี้เลย โอเค ตัวละครนี้มีอะไรบ้าง นี่ฉายาที่ใช้ หนึ่งร้อย คูปองแรกนะครับ วิ่งเร็ว สี่สิบ เนาะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ใช้ สิบ คูปองแรกเป็นสวรรค์หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นไข่เนาะ ไข่ที่เอาไว้แลก ก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่ก็กล่อง Halloween Hunter นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูใน ดี Shop ใน Shop ที่เข้ามาใหม่ก็คือไข่ฟักทองเนาะ ในไข่ก็มีประมาณนี้เลยครับ โอเค สำหรับนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ